เคยเป็นไหมครับแบบว่านั่งอยู่ดีๆนะ พยายามจะพักผ่อน แต่อ่าในหัวมันไม่ยอมหยุดเลย
อือหือ
ความคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันวิ่งวนไปมาไม่หยุดหย่อน เหมือนมีมีวิทยุที่ปิดไม่ได้อะเปิดอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยครับ
เป็นค่ะ เป็นบ่อยเลยค่ะ เป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยกันดีเลยนะคะ เหมือนกับว่าต่อให้ข้างนอกมันเงียบแค่ไหน แต่ข้างในเราเนี่ยโอ้โหไม่เคยเงียบเลย
นั่นสิครับ วันนี้เราเลยอยากจะชวนมาอ่ามาสำรวจกันให้ลึกขึ้นอีกนิด ว่าทำไมสมองของเราถึงเป็นแบบนี้
ค่ะ
ทำไมมันถึงคิดคิดไม่หยุดพักเลย อะไรคือกลไกเบื้องหลังเรื่องนี้ครับ ทั้งในมุมวิทยาศาสตร์ หรือจิตวิทยา หรือแม้แต่มุมมองทางธรรมะ
อืม
เราจะมาลองดูกันจากข้อมูลจากงานวิจัย บทความต่างๆ ที่เกี่ยวกับเอ่อการทำงานของสมอง จิตใจแล้วก็การฝึกสตินะครับ
ค่ะ
เพื่อหาคำตอบแล้วก็แนวทางในการอยู่ร่วมกับเสียงในหัวนี้ ให้มันให้เราเข้าใจมันมากขึ้น
เป็นหัวข้อที่แบบใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่าสนใจมาก เพราะมันกระทบชีวิตประจำวันเราเลยเนาะ
ใช่ครับ
ลองมาดูกันค่ะว่าไอ้เจ้าอวัยวะที่ซับซ้อนที่สุดเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่
เริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลยไหมครับ ที่ว่าสมองเรานี่เอ่อทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดเครื่องทิ้งไว้ตลอดเวลาไม่มีวันปิดเลย อันนี้จริงไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมาก สมองเราเนี่ยรับข้อมูลจากโลกภายนอกตลอด ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ของเราเลย
ตา หู จมูก ลิ้น ผิวหนัง
ใช่ค่ะ ตลอดเวลาแล้วก็ประมวลผลข้อมูลเหล่านั้นแบบแบบเรียลไทม์เลยค่ะ ต่อเนื่องไม่มีหยุดพักจริง
หมายความว่าแม้แต่ตอนที่เรานั่งเหม่อๆไม่ได้ตั้งใจคิดอะไร สมองก็ยังยังประมวลผลข้อมูลพื้นฐานรอบตัวอยู่เหรอครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ
อย่างเสียงแอร์เบาๆ แสงในห้อง ความรู้สึกบนผิว
ใช่ค่ะ นั่นคือโหมดทำงานพื้นฐานหรือที่เราเรียกว่า background processing นะคะ มันทำงานอยู่เบื้องหลังตลอด
อ๋อ
สมองจะคอยสแกนสภาพแวดล้อม ประเมินสถานการณ์ว่ามีอะไรผิดปกติไหม มีอะไรอาจจะเป็นอันตรายหรือเปล่า อันนี้เป็นกลไกการเอาตัวรอดเลยนะคะ ที่ฝังมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราแล้ว
อ่า เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นเหมือนระบบรักษาความปลอดภัยอัตโนมัติ ที่ทำให้เราพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
แม้ว่ายุคนี้ภัยคุกคามอาจจะเปลี่ยนไป แต่ระบบนี้ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ สมองถูกออกแบบมาให้ตื่นตัวเพื่อความอยู่รอดเป็นหลักเลย การประมวลผลต่อเนื่องเนี่ย ก็เลยเป็นเหมือนค่าเริ่มต้น default setting ของมันนะคะ
ครับเหมือนโปรแกรมที่รันตลอดเวลา
โปรแกรมที่รันตลอดเพื่อความปลอดภัยค่ะ
แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือขนาดตอนนอนหลับ ที่เราคิดว่าน่าจะได้พักเต็มที่แล้วนะ สมองก็ยังไม่หยุดทำงานอีก อันนี้จริงแค่ไหนครับ
จริงที่สุดเลยค่ะ ตอนนอนเนี่ยร่างกายภายนอกอาจจะดูเหมือนพักนะคะ แต่สมองกลับเข้าสู่ช่วงเวลาทำงานที่สำคัญมาก ๆ ช่วงหนึ่งเลย ไม่ได้หลับไปพร้อมกับเราค่ะ
โห ปกติผมนึกว่าการนอนคือชาร์จแบตให้ร่างกายเฉยๆ แล้วสมองมันไปทำอะไรตอนนั้นแหละครับ ไม่ใช่แค่พักผ่อนหรอ
ไม่ใช่การพักแบบหยุดทำงานค่ะ แต่เป็นการทำงานคนละโหมดมากกว่า กิจกรรมหลักๆ ตอนนอนนะคะ คือการจัดระเบียบความทรงจำหรือ memory consolidation
อ๋อ ครับ
สิ่งที่เราเรียนรู้หรือเจอมาในวันนั้นนะคะจะถูกคัดแยก จัดเก็บ เชื่อมโยงกับข้อมูลเก่า คล้ายๆ กับเวลาเราจัดไฟล์ในคอมตอนกลางคืนน่ะเพื่อให้วันรุ่งขึ้นหาเจอง่ายขึ้นนะคะ
อืม อืม แล้วเรื่องอารมณ์ล่ะครับ เกี่ยวด้วยไหม
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ สมองจะประมวลผลจัดการกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างวันด้วย ช่วยให้เราตื่นมาพร้อมกับสภาวะอารมณ์ที่สมดุลมากขึ้น
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการซ่อมแซมส่วนต่างๆ ของร่างกาย การหลั่งฮอร์โมนสำคัญสำคัญอีกเยอะเลยค่ะ
ที่เราเรียกว่าความฝันล่ะครับ มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการจัดระเบียบข้อมูลนี้ด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ ความฝันเป็นเหมือนภาพสะท้อนส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้นะคะ สมองกำลังนำข้อมูล ประสบการณ์ ความรู้สึกต่างๆ มาประติดประต่อ ลองเชื่อมโยงในรูปแบบต่างๆ
อ๋อ
ซึ่งบางทีมันก็ออกมาเป็นเรื่องราวที่ดู เอ๊ะ แปลกๆ แต่จริง ๆ มันคือการทำงานเพื่อสร้างความเข้าใจ หรือบางทีก็หาทางออกให้ปัญหาที่เราอาจจะคิดค้างไว้อยู่
ผมเคยได้ยินเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์บางคนแบบค้นพบคำตอบสำคัญตอนตื่นนอน อย่างกรณีโครงสร้างโมเลกุลเบนซีน
อ๋อ creation ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่เขาฝันเห็นงูกินหางตัวเอง นี่ก็น่าจะเป็นผลจากการทำงานของสมองตอนหลับนี่เองสินะครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลย ที่ชี้ว่าสมองยังคงทำงานแก้ปัญหาอยู่เบื้องหลัง แม้ในตอนที่เราหลับอยู่ มันแสดงให้เห็นศักยภาพที่แบบน่าทึ่งมากของการประมวลผลในระดับจิตใต้สำนึกนะคะ
ครับ นอกจากเรื่องกลไกพื้นฐานกับการทำงานตอนหลับแล้ว อีกปัจจัยที่น่าจะทำให้สมองเราคิดไม่หยุด ก็น่าจะเป็นความซับซ้อนของความคิดมนุษย์เราเองนี่แหละ ที่ต่างจากสัตว์อื่นมาก ๆ เลย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ ความสามารถในการคิดเชิงนามธรรม หรือ abstract thinking ของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้สมองทำงานอย่างต่อเนื่องในระดับที่สูงขึ้นไปอีก
ความคิดเชิงนามธรรมที่ว่าเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็อย่างเช่นการที่เราจินตนาการถึงอนาคตได้นะคะ วางแผนเรื่องที่ยังมาไม่ถึงเป็นปีๆ หรือการที่เรามานั่งคิดถึงเรื่องในอดีตเพื่อหาบทเรียน
ครับ
การคิดเรื่องคุณค่า ความหมายของชีวิต ศีลธรรม ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน การตั้งคำถามว่าทำไมหรือจะเป็นยังไงนะถ้า อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โห พอไล่เรียงดูแล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมสมองถึงวุ่นวายตลอดเวลา เพราะมันต้องใช้พลังงานเยอะมากในการประมวลผลแนวคิดที่มันจับต้องไม่ได้เหล่านี้
ใช่ค่ะ
เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ความคิดซับซ้อนเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์นะคะทำให้เกิดอารยธรรม เกิดนวัตกรรม แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเหมือนแหล่งพลังงานชั้นดีเลย ให้วงจรความคิดมันทำงานไม่หยุดหย่อนด้วย
อืม
สมองพยายามหาคำตอบ สร้างแบบแผนความเข้าใจ จากประสบการณ์ที่มันหลากหลายแล้วก็ซับซ้อนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
มีอีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ ภาวะที่เรียกว่าใจลอย หรือใจไม่อยู่กับปัจจุบันเนี่ย เหมือนมันเป็นตัวเร่งเลยนะ ให้ความคิดมันฟุ้งกระจายไปกันใหญ่
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นสาเหตุหลังอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยควบคุมความคิดไม่ได้
ครับ
บ่อยครั้งที่เราไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าจริง ๆ แต่ปล่อยให้ใจมันลอยไปคิดเรื่องอื่น อาจจะเป็นเรื่องเมื่อเช้าเรื่องพรุ่งนี้ หรือเรื่องที่กังวลว่าจะเกิดขึ้น
เหมือนเราเปิดหลาย ๆ โปรแกรมในคอมทิ้งไว้พร้อมกัน แล้วเครื่องมันก็ทำงานหนักขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ ในทางพุทธศาสนานะคะ ท่านเรียกสภาวะนี้ว่า อุทธัจจะกุกุจจะ หรือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ คือจิตมันไม่สงบนิ่ง อยู่ไม่สุขกับปัจจุบันนะคะ มันจะกระโดดจากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งเร็วมาก
แล้วเราพอจะมีวิธีดึงเบรก หรือทำให้สภาวะนี้มันเบาลงบ้างไหมครับ ให้สมองได้พักจริง ๆ บ้าง
วิธีที่ได้รับการยอมรับแล้วก็มีงานวิจัยรองรับมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ ก็คือการฝึกสติหรือ mindfulness ค่ะ
การฝึกสติ
ใช่ค่ะ แต่ต้องย้ำว่าไม่ใช่การพยายามหยุดคิดนะคะ แต่เป็นการฝึกรู้ทันความคิดมากกว่า
ฝึกรู้ทันความคิด เอ่อทำยังไงครับ
เริ่มง่าย ๆ เลยค่ะ จากการกลับมารับรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เช่น การสังเกตลมหายใจเข้าออก โดยไม่ต้องไปควบคุมมันนะคะ แค่ตามรู้ความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูก หรือหน้าท้องที่พองยุบ
อ๋อ แค่รู้เฉย
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็นการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสอื่น ๆ เช่น ลองตั้งใจฟังเสียงรอบตัว รู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้นตอนเดินอะไรแบบนี้ค่ะ
ๆ เหมือนเป็นการเอาสมองมาผูกใจไว้กับปัจจุบัน ให้มันอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ เมื่อสติหรือความระลึกรู้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน จิตก็จะไม่ถูกความคิดในอดีตหรืออนาคตดึงไปได้ง่าย ๆ การที่เราดึงความสนใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆ จะช่วยให้สมองได้พักจากวงจรความคิดที่มันวิ่งวนอยู่ ช่วยลดความฟุ้งซ่านลงได้ เป็นการสร้างพื้นที่ว่างให้กับใจเราค่ะ
เป็นการฝึกทักษะในการรู้ทันแล้วก็ไม่ไหลตามความคิดไปมากกว่าการไปสู้รบปรบมือกับมันโดยตรงสินะครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะการพยายามห้ามความคิดเนี่ยก็เหมือนพยายามไปห้ามคลื่นในทะเล มันทำไม่ได้แล้วก็ยิ่งทำให้เราเหนื่อยเปล่า
มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจครับ ที่บอกว่าการคิดเยอะๆของเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นเครื่องมือเอาตัวรอดที่วิวัฒนาการสร้างมาให้
ๆ ใช่ค่ะ มุมมองทางวิวัฒนาการหรือ evolutionary perspective เนี่ย อธิบายว่าความสามารถในการคิดวางแผน คาดการณ์สิ่งต่างๆ ล่วงหน้า คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้มนุษย์เราอยู่รอด แล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ได้สำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้
หมายความว่าสมองเรามีโปรแกรมพื้นฐานอยู่แล้วที่ต้องคิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ทั้งดีและร้าย เพื่อเตรียมพร้อมรับมือ
ประมาณนั้นเลยค่ะ สมองถูกตั้งค่าให้มองหาโอกาส แล้วก็ป้องกันภัยคุกคาม มันจะคอยสแกนหาอะไรที่อาจจะผิดพลาดได้บ้าง เพื่อหาทางป้องกัน หรือคิดหาวิธีที่ดีกว่าเดิม เพื่อพัฒนาการใช้ชีวิต นี่คือธรรมชาติของมันเลยค่ะ
งั้นก็พอจะสรุปได้ไหมครับว่า การที่สมองคิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดปกติ แต่เป็นฟังก์ชันตามธรรมชาติของมันเลย
ใช่ค่ะ สมองกำลังทำหน้าที่ตามที่มันถูกออกแบบมา ปัญหาจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่การคิดนะคะ แต่อยู่ที่วิธีที่เราตอบสนองต่อความคิดเหล่านั้นมากกว่า
อ๋อครับ
เรามักจะเข้าไปพัวพัน ยึดติด หรือเชื่อความคิดเหล่านั้น จนมันเกิดเป็นความเครียด ความกังวล หรือความทุกข์ตามมานะคะ
พอพูดถึงวิธีตอบสนองต่อความคิด ก็น่าจะเชื่อมโยงไปสู่มุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ทั้งในทางธรรมะแล้วก็จิตวิทยาสมัยใหม่
แน่นอนค่ะ ทั้งสองศาสตร์นี้ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตใจและความคิดได้น่าสนใจมาก แล้วก็น่าแปลกที่ข้อค้นพบบางอย่างก็สอดคล้องกันอย่างน่าทึ่งเลยนะคะ
ลองเริ่มที่มุมมองทางธรรมะก่อนไหมครับ ท่านอธิบายเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ในทางพุทธศาสนานะคะ มีคำสอนสำคัญเลยคือ มโนปุพพงคมาธรรมา มโนเสฏฐามโนมยา
ครับ
ซึ่งแปลความได้ว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จแล้วด้วยใจ พูดง่ายๆก็คือ ประสบการณ์ทั้งหมดของเราเนี่ยถูกปรุงแต่งขึ้นจากจิตใจเราเอง ความคิดก็เป็นผลผลิตอย่างหนึ่งของจิตที่มันปรุงแต่งไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อจิตมันขาดความตั้งมั่น หรือไม่รู้เท่าทันปัจจุบันขณะค่ะ
แล้วความคิดเหล่านี้มันนำไปสู่ความทุกข์ได้ยังไงครับ ในเมื่อมันก็เป็นแค่ความคิดที่ผ่านไปมา
ตัวความคิดเองโดยธรรมชาติของมันนะคะ มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนเมฆบนท้องฟ้านั่นแหละค่ะ แต่ความทุกข์มันเกิดขึ้นเมื่อเราไปยึดหรือเชื่อในความคิดนั้นๆ อย่างจริงจัง
อ๋อ
เช่น มีความคิดกังวลเรื่องงานผุดขึ้นมา ถ้าเราแค่รู้ว่า อ๋อ นี่คือความคิดกังวล มันก็อาจจะผ่านไป แต่ถ้าเรากระโดดเข้าไปเชื่อ ไปกังวลตาม ไปต่อยอดความคิดนั้น
ทุกข์เลย
ใช่ค่ะ ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นทันที
เหมือนเราเอาเชื้อไฟเล็กๆ มาเติมฟืนให้มันลุกโชนขึ้นเอง
ใช่ค่ะ การยึดติด attachment แล้วก็การผลักไส aversion ความคิดเนี่ย คือตัวสร้างทุกข์เลย ทางธรรมะจึงเน้นการฝึกสติ เพื่อให้เห็นความคิดตามความเป็นจริง คือเห็นว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ
การฝึกสติจะช่วยให้เกิดช่องว่างอย่างที่ว่าเมื่อครู่
ถูกต้องค่ะ เมื่อเราฝึกรู้ทันบ่อยๆ จะเริ่มเห็นช่องว่างระหว่าง ผู้รู้ก็คือสติ กับสิ่งที่ถูกรู้ก็คือความคิด อารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ
ครับ
แล้วจะเห็นความคิดผุดขึ้นมาดำรงอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ดับไปโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปแทรกแซงหรือไปต่อต้านมันเลย
พอไม่เข้าไปยุ่งความสงบก็มีโอกาสเกิดขึ้นเอง แม้ความคิดจะยังอยู่
ใช่เลยค่ะ ความสงบที่แท้จริงไม่ใช่สภาวะที่ปราศจากความคิดนะคะ แต่เป็นสภาวะที่ไม่ทุกข์ไปกับความคิดต่างหาก ซึ่งเป็นสิ่งที่เราฝึกฝนได้
น่าสนใจมากครับ แล้วถ้ามองผ่านเลนส์ของจิตวิทยาสมัยใหม่ล่ะครับ เขามองเรื่องสมองคิดไม่หยุดนี้ยังไง มีคำอธิบายทางกลไกสมองไหมครับ
มีค่ะ ทางประสาทวิทยาศาสตร์หรือ neuroscience เนี่ยเขาค้นพบเครือข่ายสมองที่เรียกว่า default mode network หรือ ดี เอ็ม เอ็น ค่ะ
ดี เอ็ม เอ็น
ใช่ค่ะ เครือข่ายนี้จะทำงานโดดเด่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อเราไม่ได้ใช้สมาธิจดจ่อกับงานหรือกิจกรรมภายนอกอะไรเป็นพิเศษ
ก็คือตอนที่เรานั่งเฉยๆ หรือเหม่อลอย เครือข่าย ดี เอ็ม เอ็น นี่แหละที่กำลังทำงานทำให้ความคิดต่างๆ มันผุดขึ้นมา
เช่น การคิดถึงตัวเอง self-referential thought การนึกถึงอดีต การจินตนาการถึงอนาคต การคิดถึงคนอื่น หรือแม้แต่ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ค่ะ
ฟังดูเหมือน ดี เอ็ม เอ็น ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่ทำให้ฟุ้งซ่านอย่างเดียว
มีประโยชน์มากค่ะ ดี เอ็ม เอ็น เกี่ยวข้องกับการวางแผน การแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ การสร้างความเข้าใจในตนเองและผู้อื่น การทบทวนประสบการณ์เพื่อเรียนรู้ มันจำเป็นต่อการพัฒนาตัวตนของเราเลยค่ะ
แล้วข้อเสียหรือด้านที่ทำให้เกิดปัญหาล่ะครับ
ปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อ ดี เอ็ม เอ็น มันทำงานมากเกินไปหรือ overactive นะคะ หรือทำงานในลักษณะที่ติดอยู่ในวังวนของความคิดลบซ้ำๆที่เรียกว่า rumination
อ๋อ คิดวนๆ
ใช่ค่ะ เช่นการครุ่นคิดถึงความผิดพลาดในอดีตไม่จบไม่สิ้น หรือการคิดกังวลเรื่องอนาคตจนเกินเหตุ ซึ่งอันนี้สัมพันธ์โดยตรงกับภาวะวิตกกังวล ซึมเศร้า แล้วก็ความเครียดเรื้อรังเลยค่ะ
แสดงว่ากุญแจสำคัญคือการให้ ดี เอ็ม เอ็น ทำงานอย่างสมดุล ไม่ใช่กำจัดมันทิ้งไป
แล้วค่ะ เราต้องการ ดี เอ็ม เอ็น นะคะ แต่ต้องเรียนรู้วิธีที่จะไม่ให้มันพาเราเตลิดไปในทางลบมากกว่า
แล้วนักจิตวิทยาหรือนักประสาทวิทยาศาสตร์ แนะนำวิธีจัดการกับ ดี เอ็ม เอ็น ที่ทำงานมากเกินไปอย่างไรบ้างครับ
คำแนะนำนี่สอดคล้องกับหลักการฝึกสติอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ คือการฝึกดึงความสนใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ
อ้าว เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ ผ่านกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิจดจ่อ หรือกิจกรรมที่เน้นการรับรู้ทางประสาทสัมผัส เช่น การทำสมาธิ การฝึกโยคะ การทำงานอดิเรกที่ต้องใช้สมาธิ การอยู่กับธรรมชาติ การฟังเพลงอย่างตั้งใจ หรือแม้แต่การจดจ่อกับงานที่ทำอยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละค่ะ
การฝึกแบบนี้จะช่วยให้ ดี เอ็ม เอ็น มันสงบลงได้จริงๆหรือครับ
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยที่ใช้ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนสมองเลยนะคะ พบว่าขณะที่คนเรากำลังจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน หรือกำลังทำสมาธิเนี่ย กิจกรรมในส่วน ดี เอ็ม เอ็น จะลดลงอย่างชัดเจนเลย
โห
ทำให้สมองได้พักจากการคิดเรื่อยเปื่อย แล้วก็ช่วยให้รู้สึกสงบ มีสมาธิมากขึ้นค่ะ
น่าทึ่งนะครับที่ภูมิปัญญาโบราณกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มาบรรจบกันที่เรื่องการฝึกอยู่กับปัจจุบัน เพื่อรับมือกับความคิดฟุ้งซ่านนี้เอง
เป็นการยืนยันเลยค่ะว่า การฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อนะคะ แต่มีผลต่อการทำงานของสมองจริง ๆ
พอฟังมาถึงตรงนี้ ผมว่าเราเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วนะครับว่า สมองที่คิดไม่หยุดเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลย แต่กุญแจสำคัญในการอยู่กับมันอย่างมีความสุข อาจจะไม่ใช่การพยายามไปดับความคิดนั้นเลย
ใช่ค่ะ นั่นเป็นข้อสรุปที่สำคัญมากเลย การพยายามต่อสู้ กดข่ม หรือหยุดความคิดเนี่ย มีแต่จะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็ยิ่งเครียด เพราะมันฝืนกลไกธรรมชาติของสมองค่ะ
แล้วถ้าไม่หยุดคิด แล้วความสงบที่เรามองหามันจะมาจากไหนล่ะครับ
ความสงบที่แท้จริงนะคะ ไม่ได้มาจากการหยุดคิด แต่มาจากการเปลี่ยนท่าทีที่เรามีต่อความคิด มาจากการเห็นความคิดตามที่มันเป็นจริง ๆ ค่ะ
เห็นตามที่มันเป็น
คือรู้ว่ามันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ใช่ความจริงแท้หรือตัวตนของเรา
ที่นั่งดูละครความคิดบนเวที แบบนั้นไหมครับ
เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ หรืออีกภาพหนึ่งที่มักใช้กันบ่อยๆ ก็คือ ใจเราเหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่เสมอ
ครับ
ส่วนความคิด อารมณ์ ความรู้สึก ก็เหมือนก้อนเมฆที่ลอยมา เดี๋ยวก็ลอยไป บางวันเมฆมาก บางวันเมฆน้อย บางวันมีพายุ แต่ท้องฟ้าก็ยังคงเป็นท้องฟ้าอยู่เบื้องหลังเมฆเหล่านั้นเสมอ ไม่ได้เปลี่ยนไปตามเมฆเลย
พอเห็นภาพเลยครับ ท้องฟ้าไม่ได้เปลี่ยนไปตามเมฆ แค่รับรู้ว่ามีเมฆผ่านไป
ใช่ค่ะ เมื่อเราฝึกที่จะเป็นเหมือนท้องฟ้า คือมีพื้นที่ให้ความคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป โดยไม่เข้าไปยึดติดหรือตัดสินมัน ความทุกข์ที่เกิดจากความคิดก็จะลดลง แล้วความสงบก็จะค่อยๆ ปรากฏชัดขึ้นในพื้นที่นั้นเอง ท่ามกลางความคิดที่อาจจะยังคงมีอยู่ค่ะ
งั้นพอจะสรุปภาพรวมได้ว่า สมองมนุษย์เนี่ยถูกออกแบบมาให้คิด วิเคราะห์ ประมวลผลอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุผลทางชีววิทยา วิวัฒนาการ เพื่อความอยู่รอด เพื่อทำความเข้าใจโลก และก็สร้างสรรค์สิ่งต่าง
แต่การทำงานอัตโนมัตินี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องตกเป็นทาสความคิด หรือปล่อยให้มันพาเราวนอยู่ในความทุกข์เสมอไปนะคะ
ๆ ใช่ครับ เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติของสมองแบบนี้ได้ โดยการทำความเข้าใจกลไกของมัน ฝึกที่จะรู้เท่าทันความคิดที่เกิดขึ้น ผ่านการเจริญสติในรูปแบบต่างๆ แล้วก็ฝึกดึงความสนใจกลับมาสู่ปัจจุบันขณะบ่อย
เป็นการเปลี่ยนจากการพยายามควบคุมความคิด มาเป็นการเข้าใจและเลือกที่จะไม่ตามความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์มากกว่าค่ะ
ๆ สุดท้ายนี้เอ่ออยากชวนให้ลองกลับไปสำรวจกับตัวเองดูนะครับ บางทีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่การพยายามทำให้เสียงในหัวมันเงียบลง แต่เป็นการลองเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเสียงนั้นดู
น่าคิดต่อยอดมากเลยค่ะ ลองสังเกตดูว่า ถ้าเราเปลี่ยนจากการมองความคิดว่าเป็นปัญหาที่ต้องกำจัด หรือความจริงที่ต้องเชื่อ มาเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เป็นแค่เมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าของใจ
ครับ
ความรู้สึกหรือพลังที่ความคิดเหล่านั้นมีต่อเรา มันเปลี่ยนไปไหมคะ
การเปลี่ยนแปลงมุมมองเล็ก ๆ นี้ อาจจะเป็นประตูบานแรก สู่การค้นพบความสงบที่แท้จริง ที่ไม่ได้อยู่ในการหยุดคิด แต่อยู่ในการค้นพบพื้นที่ว่างอันกว้างใหญ่ภายในใจเรา ซึ่งอยู่เหนือและก็ไม่ถูกกระทบกระเทือนจากเสียงของความคิดใด ๆ เลยก็ได้นะครับ